ครับผมก็จะให้เห็นบรรยากาศช่วงวันที่ 3 กันยายน 2567 นะครับ ก็เจ้านกเขาน้อยตัวนี้นะครับ ผมก็ได้นำมาเลี้ยงตั้งแต่เขายังขนยังเป็นบัวอยู่นะครับ เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2567 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 กันยายน 2567 นะครับ ตอนนี้ก็ได้ออกมานะครับออกมาหลายครั้งแล้วล่ะ แต่ก็ปล่อยแล้วเขาก็กลับไปนะครับ ทีนี้ส่วนเพื่อนเขาอยู่ข้างในนะครับ พี่ชายอันนี้เป็นน้องสาวนะครับ เป็นน้องสาวกุ๊กกูครับ ข้าวไหมกินข้าวไหมไปเที่ยวไหนมาวันนี้ มากินข้าวแล้วเขาจะกินข้าวสารนะครับ ก็อาหารนกเอี้ยงนะครับ เห็นไหมครับ น่ารักมากนะครับ เชื่องมากเลยครับเนี่ยสำหรับนกเขา <laughs> นกเขาใหญ่นะครับ เชิญครับเชิญเอากินซะ คงเหนื่อยนะครับเนี่ย เอาไม่เป็นไรนะ จับนะจับไหม เอามา เขากลัวอยู่นะครับ แต่ว่าตัวผู้ ก็ จับง่ายนะครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับไปเดี๋ยวพาไปหา เดี๋ยวพาไป เดี๋ยว ครับก็ นำมาแล้วนะครับ เมื่อคู่นี้ตัวเมียนะครับ ตัวน้องสาว พี่ชายอยู่ข้างในนะครับเอาเข้าไปหาพี่ ไปลูก ไปสิครับโอ้ไม่เป็นไรไป เดี๋ยวนะครับ ตกใจอยู่เดี๋ยวเข้าไม่ได้ นะครับ ครับคู่นะครับ เข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับเป็น เมื่อคู่นี้ก็ออกไปเที่ยวกลับมาแล้วนะครับ ก็ <laughs> จับมือเดียวก็ขุกขัก ขนฟูไปเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็จะให้กินอาหารนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ส่วนตัวนี้ตัวพี่ชายนะครับ พี่ชาย อ้าวขึ้นมาสิครับ มาแก้วขึ้นมาสิครับมา ขึ้นมา มาไปเที่ยว เอาไม่ต้องลงไปไม่ต้องลงไปเอากินอาหารนกเอี้ยงนะครับ ชอบเม็ดสีแดงๆมาสิครับ มาครับมาครับขึ้นมา แก้ว นี่ครับ ตอนนี้กำลัง อยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ข้างล่าง ลองมาโชว์ตัวหน่อยสิครับ เอาทางงานกินตรงนี้ก็ได้เอาให้กินอย่างนี้เอากูเอาไปแล้ว ครับก็จะให้เห็นนะครับ ครับก็บินมาแล้วนะครับนี่ครับตัวนี้ นะครับ น้องสาวมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ กินอาหารนะครับ นี่ครับ สำหรับนกเขา ใหญ่นะครับ เมื่อคู่นี้ เอาเหลืออีก2 เม็ดนะครับเดี๋ยวไม่อิ่มเดี๋ยวเอามาให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเอาน้ำมาให้นะครับไปเที่ยวไหนมาครับนี่นะครับ ตัวที่ออกไปเมื่อคู่นี้นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวผู้พี่ชายเขานะพี่ชายอันนี้น้องสาวนะครับนะครับ เดี๋ยวเอามาให้นะครับ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเอาอาหารมาให้นะครับ เชื่องมากเลยนะครับ สวัสดีครับ